NSM Family Club รายการที่จะมาปลดล็อกการใช้ชีวิตในบ้านด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยครอบครัวแสนสนุกสุดคูลนำทีมโดยคุณแม่นักคิดสิทธิ์ไอน์สไตน์ลสลินปอเจตและคุณลูกแสนสนคนอยากรู้อาเธอร์อลันตาปอเจสที่จะมอบความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรอบๆตัว ที่คุณเองก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน รับรองว่าคุณจะได้รับความรู้ดีๆกับ NSM Family Club อย่างแน่นอน
เอาเอาฟองเยอะๆเลยมิ ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเคโอ้ยอาเธอร์นี่กดจนนิ้วล็อกหมดแล้วเนี่ย
โห อืมนิ้วล็อกใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวอาเธอร์ไปเอา กุญแจ
มาเดี๋ยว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 
อะ
อะไรอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนนี่นี่เลยเก็บของทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเลยนะหืมเร็ว
โอ้ มิอยากรู้ทันอาเธอร์ทุกครั้งเลยนะเนี่ย
น่าหืม
งั้น
อ่ะอ่ะ
ก่อนที่อาเธอร์จะเก็บของอาเธอร์มีคำถามถ้ามีตอบถูกอาเธอร์จะเก็บให้เรียบร้อยเลยแล้วก็สะอาดด้วยแต่ถ้ามีตอบผิดมีต้องเป็นคนทำ
อ่ะ โอเค
ดิว
เดว
ดิว
อ่ะอาเธอร์มีอะไรจะถามมีถามมาเลย
ก็คือเนี่ยเนี่ย
อ่าฮะ
ทำไมเวลาอาเธอร์เป่าลูกโป่งไปอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะแบบแตกไวจัง
ไหนดูสิสิ อ๋อ
นะ นี่แตกแล้วเนี่ยเห็นไหม
โถ
เอ้ย
อ๋อมีรู้แล้วก็นึกว่าอะไรที่แท้ก็เรื่องที่อาเธอร์สนุกกับฟองสบู่ได้แค่แป๊บเดียวใช่ไหม
อืม
คำถามง่ายมากมีตอบอาเธอร์ได้อยู่แล้วสาเหตุที่ฟองสบู่อะเนี่ยอยู่ในอากาศได้แค่แป๊บเดียวใช่ไหมก็เพราะว่าฟองสบู่นะเกิดจากส่วนผสมระหว่างน้ำแล้วก็สารบางชนิดที่มีสมบัติในการลดแรงตึงผิวเช่นพวกน้ำยาล้างจานสบู่เหลวหรือแชมพูเนี่ยอาเธอร์แล้วเมื่ออาเธอร์นะจุ่มที่เป่าฟองสบู่ลงไปใช่ไหมเนี่ยอาเธอร์เห็นไหมแผ่นบางใสๆแล้วพอเราเป่าเข้าไปอย่างนี้
อืม
ก็จะเกิดแรงดันอากาศ แล้วก็จะเกิดเป็น bubble ทรงกลมๆ
แต่ว่า พอเราเป่าไปมันก็ หายไปเร็วอยู่ดีอะแล้วเราจะทำยังไงให้ bubble ของอาเธอร์แบบอยู่ได้นานๆอะ
โอเคเอาอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวมีนะจะทำให้อาเธอร์ดูเลย
อุ้ย
ว่าทำยังไง ที่ทำให้ฟองสบู่เนี่ยอยู่ได้นานๆเดี๋ยวแต่ว่า
เอา
ก่อนอื่นเดี๋ยวมีขอไปเตรียมของแป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ได้โอเคโอเค
โอเคนะ ท่านอาเธอร์นี่มีเตรียมของมาเสร็จแล้ว
พอเตรียมของเสร็จ มันมันต้องทำยังไงต่อเมะ
อ่า นี่นะ เดี๋ยวอาเธอร์มาคอยดูนะ เดี๋ยวมีจะทำให้ฟองสบู่อยู่ได้นานขึ้น
อืม
เดี๋ยวอาเธอร์มาคอยดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวมีขอแนะนำก่อนว่ามีเตรียมอะไรมาบ้าง
อืม
นี่เลย อันนี้คือหลอดถ้วยและช้อน สบู่เหลว น้ำเปล่า และของวิเศษที่มีเตรียมจะมามาใช้ด้วยนะ
อืม
นั่นก็คือผงกัวกัม
ผงกัวกัมคืออะไรอย่างนี้
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวมีจะเฉลยตอนหลังว่าผงกัวกัมคืออะไร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนดีกว่าเธอ เริ่มด้วยเทน้ำเปล่าลงไปก่อนอ่ะเธออยากเทไหม
อืม
อ่ะ
ถ้าไม่บอกนะว่าขอตอนไหน
อ่าพอ
โอเค
ก็ตามด้วยผงกัวกัมสักประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะ
อ๋อ
เราก็จะเทสบู่เหลวลงไป
อืม
อ่ะหนู หนูคนเลยลูกอ่ะ
โอเค
อ่ะ หนูลองเป่าก่อนเลยลูก
โอเค แล้วก็เป่าเลยเนาะ
ลองเป่าสิ
ว้าวโว้ เจ๋งมากเลยนะพี่
นี่อาเธอร์
อืม
เราคนกันเสร็จแล้ว อาเธอร์ลองเป่าดูเลยลูก
โอเค อู้ มีดูนี่สิ
<laughs> สงสัยว่า
มันเจ๋งมากอะพี่
สงสัยว่าเฮ้ยยังเด็ก สงสัยว่ายัง
อืม
ยังแรง แรงเป่าไม่พอ มา
ตามนี้ละ
เดี๋ยวมีลองก่อนนะ
อุ้ย อืม
อาเธอร์เห็นอะไรไหม
อืมอาถ้าเห็นลูกโป่งมัน หมุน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 แล้วก็แบบ อยู่นานขึ้นอ่ะ
เนาะ แล้วมันก็ฟองใหญ่มากเลยเนาะ
เออ
เนาะ
เดี๋ยวอาถ้าจะลองอีกครั้งหนึ่งบ้างนะ
ดี เอาสิ เอา อาเธอร์ลองเป่าช้าๆสิ ลองเป่าช้าๆนะลูก
อืม
อ่ะลองดู
จิ้มเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะมาก อ่ะหนูลอง อ่ะแล้วหนูลองเป่าช้าๆ ช้าๆนะ โอ้ย
อ้าว
โอ้โห
อาถ้าอยู่นานสุดหรือว่า
อยู่นานกว่ามีอีก นะ
<laughs> แล้ว มันใหญ่ด้วยอ่ะ
เนาะ ดีเจ๋งเนาะ
อืม
อาเธอร์ลองนึกภาพตามนะ โมเลกุลเนี่ยเป็นเหมือนก้านไม้ขีด ทั้งสองฝั่งหันหัวไม้ขีดเข้าหากัน แล้วก็มีน้ำคั่นอยู่ตรงกลาง โดยที่โมเลกุลของฟองสบู่นั้นนะ จะประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนคือ ส่วนหัวและส่วนหาง ส่วนหัวจะชอบน้ำ ส่วนหางจะไม่ชอบน้ำ ทีนี้นะ พอมีสารบางอย่างที่เข้าไปผสม ช่วยเพิ่มความหนืดและยึดเกาะให้อีก ซึ่งนั่นก็คือกัวกัมที่เมื่อกี้หม่ามีใช้ และที่อาเธอร์ถามหม่ามีใช่ไหมว่ากัวกัมคืออะไร
อืม
ผงกัวกัมที่หม่ามีใช้ทำให้เกิดความหนืดนั้นนะ จริงๆแล้วคือสารสกัดที่ได้จากถั่วกัว ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียและปากีสถาน อาเธอร์ เจ้ากัวกัมนี่แหละจะไปทำให้ผิวของฟองมีความหนืดจากโมเลกุลของกัวกัมที่ยึดพันกันแน่น ทำให้ฟองสบู่หรือ bubble ของอาเธอร์เมื่อกี้อยู่ได้นานกว่าปกติยังไงล่ะ อาเธอร์ อาเธอร์ อาเธอร์
อะไรเหรอ
อื
เนี่ยสุดยอดจริงๆ
ม
เวลาจะทำอะไรก็เจ๋งไปหมดเลยอะ
อืม อืม นั่นนั่นแน่อย่ามาเนียน
สุดยอด โอ้ย
อาเธอร์จำได้ไหม ที่เราตกลงอะไรกันไว้ ที่ถ้ามีตอบคำถามอาเธอร์ได้ อาเธอร์จะทำอะไรเอ่ย นี่ อาเธอร์ ทำความสะอาดโต๊ะให้เรียบร้อยนะลูกเนี่ย เนี่ยที่เราทำการทดลองกันด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผงกัวกัมเดี๋ยวมีจัดการเอง แล้วเดี๋ยวมีจะกลับมาดูนะ ว่าอาเธอร์ทำสะอาดหรือเปล่า
อุตส่าห์แกล้งลืมแล้วก็ยังจำได้อีก คอยติดตามพวกเรา NSM Family Club ทางช่อง NSMThailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ